Hi everyone, I'm teacher สุธีรา เย็นฉ่ำ This time is the second lesson for you. สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ ที่มาเจอกัน แต่ก่อนที่เราจะเรียนรู้บทใหม่ ขอทบทวนบทเก่าแล้วก็ฝากถามถึงการบ้านด้วยว่านักเรียนตั้งชื่อเรื่องว่าอะไร บางคนก็ตั้งชื่อว่า แมว หนู อย่างเงี้ยค่ะ เอาเอาให้รู้เรื่องแมวกับหนู อ่า อย่างเงี้ยได้ แมวผู้น่าสงสารกับหนูตัวอ้วน อันนี้ก็ได้ แต่หลังจากดูเนื้อเรื่องแล้วเนี่ย ไม่น่าจะเป็นแมวผู้น่าสงสารแล้วนะคะ น่าจะเป็นหนูผู้น่าสงสารมากกว่า ประมาณนี้ค่ะ แต่งเรื่องประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราลองมาทบทวนคำศัพท์เมื่อครั้งที่แล้วกันดูนะคะจำได้ไหมออกเสียงถูกหรือเปล่าเอ่ย Black cat mat fat rat black สีดำ cat แมว mat เสื่อ fat อ้วน rat หนู black cat mat fat rat นี้เรามาลองฝึกลิ้นกันนะคะ ฝึกเป็นประโยค คนที่จะเก่งต้องหัดพูดเป็นประโยคค่ะ แต่เวลาประโยคมันเป็นประโยคที่ยาวๆสำหรับเด็กน้อยอาจจะดูว่ามันยาก เราสามารถแบ่งวรรคตอนในการออกเสียงได้ค่ะ อย่างประโยคนี้คุณครูจะแบ่งเป็นสามช่วงนะคะ ช่วงแรกจะแบ่งว่า A hungry cat ช่วงที่สอง sat on a black mat ช่วงที่สาม eating a fat rat เราก็แบ่งประมาณนี้ค่ะ แต่พอเราพูดคล่องเราก็จะพูดเป็นชุดเดียวกันเลยนะคะ A hungry cat sat on a black mat eating a fat rat. A hungry cat sat on a black mat eating a fat rat. ลองไปฝึกลิ้นดูนะคะ จะทำให้เราคล่องขึ้นค่ะ นี้เราก็เข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเสียงที่สอง เสียงอะไรเอ่ย E ค่ะ E ให้เสียงเอะค่ะ ผิดพลาดนะคะ วันนี้ไม่ได้เสียง B ค่ะ เราเรียนเสียง E ค่ะ E ให้เสียงเอะค่ะ E ให้เสียง เอะค่ะ E ให้เสียงเอะค่ะ ลองมาดูนะคะคำศัพท์อันไหนที่ตรงกับรูปภาพวันนี้ ten pen nest egg men egg pen ten men nest ทุกครั้งที่คุณครูออกเสียงนะคะ ก็ขอให้ออกเสียงตามด้วยค่ะ บางทีอาจจะลืมเตือนว่านักเรียนออกเสียงด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ย ได้ยินครูออกเสียงออกเสียงตามเลยลูก ดูว่าคำไหนใช่ คำไหนไม่ใช่ไปก่อนนะคะ ten ไปแล้ว pen men nest คำตอบก็คือ egg นั่นเองนะคะ egg ทีนี้ทำไมออกเสียง egg ก็อย่างที่ทราบว่า e ให้เสียงอะไรนะลูก egg ค่ะ ตัว g ให้เสียงเกะค่ะ ทีนี้มี g สองตัวก็ออก g เดียวพอค่ะ ออกเกะเดียวพอค่ะ ก็จะออกว่า เอะเกะ เอะเกะ รวบคำเป็น เอะเกะ egg เอะเกะ egg เราไปดู มาถึงเนื้อเรื่องแล้วนะคะ title วันนี้จะเรื่องอะไรดี ให้สังเกตภาพนะคะ เด็กน้อยมักไม่ไม่ค่อยรอค่ะ ไม่อดทนรอ จะถามอย่างเดียว เพราะนั้นการที่เราฝึกหัดมองหัดสังเกต หัดใจเย็นหัดรอเนี่ยจะทำให้เรามีสมาธิมากขึ้น แล้วต่อไปจะทำให้เราเก่งคิดนะคะ จากภาพดูรายละเอียดนะคะ This is my family. This is my family. There are Dad, Mom, and I. There are Dad, Mom, and I. My ของฉัน Family ครอบครัว My family ครอบครัวของฉัน This is my family นี่คือครอบครัวของฉัน There are แปลว่ามีนะคะ There are Dad, Mom, and I อันนี้เป็นภาษาไม่ทางการ ถ้าเป็นภาษาทางการ Dad เนี่ย พ่อเนี่ยเขาจะใช้คำว่า father Mom เขาจะใช้คำว่า mother ส่วน I นั้นเป็นสรรพนามใช้ได้ทุกกรณีค่ะ Mom has a basket of eggs. Mom has a basket of eggs. แม่มีตะกร้าไข่ She cracks an egg. She cracks an egg. She ในนี้คือหล่อน หล่อนก็คือแทนจากสรรพนามผู้หญิงนะคะ หล่อนในที่นี้คือแม่นั่นเอง Crack แปลว่าทำให้แตก ทำให้แยก She cracks an egg สำนวนบ้านเรา ถ้าจะแปลตรงตัวเป๊ะคือแม่ทำให้ไข่แตก แต่ถ้าแปลจริงๆก็คือแม่ตอกไข่นั่นเองค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะสำหรับบทเรียนที่สอง Many kinds of food made with eggs. Many kinds of food made with eggs. มีอาหารหลายชนิดเลยที่ทำมาจากไข่ค่ะ Boiled egg boiled egg raw egg raw egg omelette omelette egg tart egg tart custard custard fried egg fried egg fried rice with egg fried rice with egg มีอะไรบ้าง มีไข่ต้ม บ้านเราเรียกว่าไข่ต้ม แต่คนต่างประเทศเขาต้องบอกต้มไข่นะคำขยายจะอยู่ข้างหน้านะคะ ในที่นี้ boil แปลว่าต้ม egg แปลว่าไข่ บอกลักษณะว่าไข่เป็นประเภทไหนแค่นั้น boil เป็นคำขยายนะคะ อันนี้อธิบายไว้เผื่อผู้ปกครองดูด้วยจะได้อธิบายให้ลูกเข้าใจอีกรอบหนึ่งนะคะ boil egg raw egg raw egg raw แปลว่าม้วน egg แปลว่าไข่นะคะ ไข่ม้วน omelette omelette ไข่เจียวค่ะ egg tart egg tart ก็คือทาร์ตไข่นั่นเองที่เราชอบทานกันนักหนาอร่อยทีเดียวเชียว custard custard ว่าเราก็มีใกล้เคียงคือสังขยาฟักทองอะค่ะ ประมาณนั้นที่ทำด้วยไข่ค่ะ fried egg fried egg ไข่ดาวค่ะ fried rice with egg fried rice with egg ข้าวผัดไข่ค่ะ อันนี้ก็เป็นบทส่งท้ายหน้านี้แล้ว ก็เหมือนเดิมค่ะ ฝากการบ้านไว้ว่าให้ตั้งชื่อเรื่องว่าเรื่องนี้จะชื่อเรื่องว่าอะไรดี เป็นการช่วยกันคิดนะคะ ทบทวน อย่าลืมออกเสียงคำศัพท์ให้ถูกต้องด้วยนะคะ วันนี้เรามาที่เสียงตัว e แล้วค่ะ e ให้เสียง a E ให้เสียง เอ นะคะ คุณครูไม่เรียงตัวอักษร A ถึง C Z นะคะ คุณครูหัดให้พวกเราจำตัวอักษรมากกว่า สำหรับวันนี้ goodbye ค่ะ